วันนี้น้ำมันลงแล้วนะ
จริงเหรอคะผู้จัดการน้ำมันลงแล้วเหรอคะ
จริงสิ เมื่อเช้าผมเติมมาเต็มถังเลยนะ
อ๋อถ้าเกิดว่าน้ำมันไม่ลงเนี่ยผู้จัดการคงไม่เติมเต็มถังใช่ไหมคะ
เออเห็นว่าวันนี้พนักงานใหม่จะเข้ามา แต่ว่าเขาอยู่ไหนแล้วล่ะ
อ๋อหมายถึงบอลลูนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่น้องที่หน้าตาดีๆคนนั้นแหละ
หน้าตาดีแค่ไหนก็สู้หนูไม่ได้หรอก
ขอโทษครับผู้จัดการผมมาสายพอดีผมรีบไปเติมน้ำมันนะครับน้ำมันมันเพิ่งลง
ทำงานวันแรกยังมาสาย ผมจะเชื่อความสามารถคุณได้ไหมเนี่ย
ได้สิครับถ้าไม่เชื่อผู้จัดการทดสอบผมได้เลยครับ
ไหนคุณลองทำแบบนี้ให้ผมดูหน่อย
เออคือผู้จัดการมันไม่ยากไปหน่อยเหรอครับ
ก็นี่ไง นายไม่มีความสามารถ แถมยังมาสาย ไปยืนสำนึกผิดหน้าบริษัทหนึ่งชั่วโมง แล้วค่อยมาทำงาน
ได้ครับผู้จัดการ
และมีประชุมด้วย
ผู้จัดการมาสายเหรอครับ
ก็รถมันติดอ่ะ ผมถึงมาสายไง
ผู้จัดการมาสายต้องไปยืนสำนึกผิดหน้าบริษัทนะครับ
อ๋อ นี่คุณอยากจะแก้แค้นผมเหรอ
เปล่านะครับแต่ผู้จัดการควรเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับพนักงานสิครับ
นี่คุณจะอวดดีกับผมมากเกินไปแล้วนะ คุณคิดว่าคุณเป็นใคร
ก็ผมอ่ะเป็นลูกท่านประธานไงครับ
พัน มาหาผมหน่อย
มีอะไรเหรอคะผู้จัดการ
นี่คือพัน เขาทำงานมาก่อนคุณ เขายังไม่มีปัญหากับผมเลย คุณน่ะเป็นพนักงานใหม่ คุณไม่ควรมายืนเถียงกับผมแบบนี้
เออผู้จัดการคะ จริงๆแล้วฉันไม่ได้อยากมาสมัครงานหรอกค่ะ พอดีว่าที่บ้านบังคับมา
นี่คุณฟังไว้นะ งานดีๆมันหายาก คุณอยากตกงานอีกคนหนึ่งหรือไง
ถ้างานดีๆมันหายาก ผู้จัดการอยากโดนไล่ออกมั้งไหมล่ะคะ
นี่คุณพูดจาเพ้อเจ้ออะไรของคุณเนี่ย
คุณเป็นถึงผู้จัดการบริษัท ถ้าเป็นแบบอย่างที่ดีให้พนักงานไม่ได้ แบบนี้บริษัทจะจ้างคุณไว้ทำไมล่ะคะ
คุณคิดว่าคุณเป็นใคร คุณมาพูดกับผมอย่างนี้ได้ยังไง
หนูอ่ะเป็นพี่สาวของบอลลูน เป็นลูกคนโตของท่านประธานบริษัทนี้ไง
ฮะ ลูกท่านประธานเหรอ
ใช่แม่ของเราสองคนนี่แหละเป็นประธานบริษัทนี้
ผมชื่อธนงทวย คงควรคอย
ชื่ออะไรนะคะ ธนง
คุณฟังอีกครั้งนะ ผมชื่อทะนงทวย คงควรคอย
อะไรนะคะคงคน
โอเค ทะนงทวย คงควรคอย
เฮ้ยเก็บไว้เขียนชื่อเองเถอะค่ะ
ฝนคุยกับใครอีกแล้วอะ
รบกวนลูกค้าโอนเข้าบัญชีที่แจ้งไว้ได้เลยนะคะ
ทำไมช่วงนี้ฝนคุยโทรศัพท์ทั้งวันเลยนะ มันต้องมีอะไรแปลกๆแน่ๆอันนี้เอกสารลูกค้าครับผู้จัดการ
เออเนี่ยบอลลูน ฝากเรียกฝนให้ผมหน่อยสิ พอดีผมฝากฝนไปเอากาแฟให้อ่ะ
เออฝนน่าจะกำลังยุ่งอยู่นะครับ
หึ ยุ่งได้ไง วันนี้ผมยังไม่ได้สั่งงานเขาเลยนะ
คือผมเห็นฝนนั่งคุยโทรศัพท์มาทั้งวันแล้วครับ
ชักจะได้กลิ่นแปลกๆแล้วสิ
แต่เมื่อเช้าผมก็อาบน้ำมาแล้วนะครับ
อืม
อ๋อ ตามนั้นเลยนะคะคุณลูกค้า
นี่ฝน
ผู้จัดการ
รู้นะว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่
ฉันฉันทำอะไรเหรอคะ
ก็ที่คุณกำลังคุยโทรศัพท์อยู่นี่ไง
นี่ผู้จัดการรู้เรื่องแล้วเหรอคะ
ใช่ คุณปิดบังผมไม่ได้หรอกนะ
ขอโทษจริงนะคะผู้จัดการ ฉันไม่ได้ตั้งใจค่ะ
นี่คุณลำบากเรื่องเงินขนาดนี้เลยเหรอถึงต้องมาทำงานแบบเนี้ย
ฮะ ทำงานแบบนี้ ผู้จัดการพูดเรื่องอะไรเหรอคะ
ก็ที่คุณไปทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่ไง
ผู้จัดการพูดเรื่องอะไรคะเนี่ย ฉันไม่ได้ทำนะคะ ใช่ค่ะ เงินที่ทางบริษัทเราโอนเกินไป รบกวนลูกค้าโอนเข้าบัญชีบริษัทได้เลยนะคะ ขอโทษจริงๆนะคะที่ทำให้วุ่นวาย เรื่องมันก็เป็นแบบนี้ละค่ะ
ฉันเห็นจะคุยโทรศัพท์ทั้งวันนึกว่าไปทำงานแบบนั้นถ้าไม่ถามกันแล้วไป
ผู้จัดการไม่โกรธที่ฉันโอนเงินเกินเหรอคะ
ไม่เป็นไรหรอกเงินแค่ไม่กี่บาท
แต่หนูใส่เลขศูนย์เกินไปด้วย โอนไปห้าล้านเลยนะคะผู้จัดการ
ห้าล้านเลยเหรอ?